ขอนับถือจริงๆนะคะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษามาอย่างดีมากๆ และนอกจากนั้นคือใช้น้อยจริงๆค่ะ เพราะเขาวิ่งมาแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้ามานั่งในรถนะคะ นอกจากที่เราจะรู้สึกได้เลยถึงความหรูหรา luxury ของทุกๆ ตารางนิ้วภายในรถนะคะ เส้นไฟ Ambient Light ที่ตัดอยู่ใต้กับลายไม้ที่เป็น Open Pore Black Ash Wood ตรงนี้เนี่ยก็ยังให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆ และยังเปลี่ยนได้ทั้งหมด 64 สีอีกด้วย ด้านหลังนะคะก็จะมีที่นั่งที่กว้างใหญ่สบายมากๆ Legroom เหลือเฟือ Headroom สบาย โดยเฉพาะเป็นหลังคาแก้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 5 เซนนะคะ ท่านไหนที่ตัวสูงก็คือชิลมากๆ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน้งธิดาวังนำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall กับรถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ นะคะ คันนี้ที่เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยขอนับถือจริง ๆ นะคะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษามาอย่างดีมาก ๆ และนอกจากนั้นคือใช้น้อยจริง ๆ ค่ะ เพราะเขาวิ่งมาแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับรถ e220d AMG ค่ะ ตัวท็อปสุดของ W213 เครื่องยนต์ diesel ที่ทุกคนรักและตามหากันมาก ๆ นะคะ ในรีวิววันนี้เนี่ยนิ้งจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ E-Class W213 เครื่องยนต์ diesel กันเป็นอย่างดีเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นหนึ่งในรถเก๋งนะคะ Luxury Sedan ที่น่าใช้ที่สุดบนถนนในเมืองไทยเลยค่ะ นอกจากนะคะ E-Class W213 ในรหัสเครื่อง 220D เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ diesel OM654 นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ diesel ที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะคะ ในขนาด CC 2,000 cc พร้อมเทอร์โบค่ะ ที่ให้แรงม้าถึง 194 แรงม้าแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นรถเบนซ์ที่ประหยัดน้ำมันมาก ๆ นะคะ วิ่งได้ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวด้วยเครื่องยนต์ diesel นะคะ แต่ประหยัดเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขามาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันแบบหล่อ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกันชนหน้า AMG กันชนหลัง AMG สเกิร์ตข้าง AMG นะคะ รวมถึงล้อแม็ก AMG ขอบ 19 ที่ออกแบบมาเป็นชุดแต่งนะคะ โดยเฉพาะสำหรับโฉมนี้ เรียกได้ว่าทำให้รถเก๋งเนี่ยดูsporty แล้วก็ดูหรูหรามาก ๆ เลยค่ะ นอกจากจะมีเส้นสายที่ดูหรูหราแล้วก็ล้ำสมัยแล้วนะคะ ด้านบนเนี่ยเรายังเห็นหลังคาสีดำซึ่งก็คือหลังคาแก้ว panoramic บานใหญ่ ตัดกับสี Iridium Silver Metallic นะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินที่มีเม็ดประกายมุกอยู่ทั่วทั้งคันนั่นเองทำให้รถดูสวยงามมีมิติ แล้วก็ยัง ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากๆอีกด้วย ด้านท้ายของเรานะคะยังใส่ของได้เยอะมากๆ ซึ่งพื้นที่เก็บของของตัว diesel เนี่ยจะเยอะกว่าตัว 350e มากเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ต้องเสียพื้นที่ให้กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของรถไฮบริดนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นด้านท้ายเนี่ยยังมีสลักที่ทำให้เราสามารถปลดสลักนะคะแล้วก็พับเบาะหลังลงค่ะ ใส่ของได้ยาวๆไปจนถึงหลังเบาะคนนั่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใครที่อาจจะหารถเก๋งสักคันแต่เน้นใส่ของได้เยอะนะคะ ก็จบในคันเดียวเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมี SUV อีกคันหนึ่งไว้ที่บ้านก็ยัง work ได้นะคะ แล้วก็เปิดปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าง่ายๆ สะดวกสะดวกแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นิจะพาทุกคนไปดูข้างในกันนะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยสี Iridium Silver Metallic ภายในนะคะ เป็นสีดำนี่คือบอกเลยว่าเข้ากันที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะมันไม่ใช่แค่สวยด้วยเส้นสายที่ดูล้ำสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวเท่านั้นนะคะ แต่ยังดูเลอค่าเพราะสภาพของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เหมือนรถมือสองเลยทีเดียว เหมือนรถใหม่ป้ายแดงมากๆ อยากให้ดูดีไซน์นะคะของความเป็น AMG Package ไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนโซลด้านหน้าที่มีความโค้งเว้าโอบผู้โดยสารทั้งสองเอาไว้นะคะ เข้ากันเป็นอย่างดีกับตัวแผงประตูด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างในแล้วชื่นชมความงามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เข้ามานั่งในรถนะคะ นอกจากที่เราจะรู้สึกได้เลยถึงความหรูหรา luxury ของทุกๆ ตารางนิ้วภายในรถนะคะ เส้นไฟ Ambient Light ที่ตัดอยู่ใต้กับลายไม้ที่เป็น Open Pore Black Ash Wood ตรงนี้เนี่ย ก็ยังให้ความรู้สึกที่หรูหรามากๆ และยังเปลี่ยนได้ทั้งหมด 64 สีอีกด้วย ด้านบนนะคะยังได้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆ จากหลังคาแก้ว Panoramic Roof เต็มบานค่ะ ที่นอกจากจะมีบานแก้วทางด้านหน้าแล้วนะคะ ทางด้านหลังก็ยังเป็นหลังคาแก้วทั้งหมดทำให้ผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถที่จะชมวิวได้สบายๆเหมือนกับทางด้านหน้าอีกด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นด้านหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นจุดเด่นหลายจุดเลยก็คือตั้งแต่พวงมาลัย AMG ที่เป็นหนัง Nappa เนียนๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างปลายตัดตรงนะคะ ทั้งสองข้างก็จะเป็น touchpad ค่ะ ซึ่งไฮเทคมากๆ ใช้ในการควบคุมจอใหญ่ 2 จอตรงนี้นะคะ 12.3 นิ้ว 12.3 นิ้ว อลังการมากๆเลย จอกลางตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ touchpad ตัวนี้นะคะ ในการควบคุมก็ได้ หรือว่าจะใช้ touchpad ทางตรงกลางก็ได้สำหรับผู้โดยสารที่นั่งทางด้านซ้ายของเรานะคะ สามารถที่จะเลือกได้หมดเลย ตัวจอกลางตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างมาก เปรียบประหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเข้าอินเทอร์เน็ต เข้าเบราว์เซอร์ search Google นะคะ Navigator นำทาง เลือกปรับ Entertainment เชื่อมต่อมือถือคืออะไรที่ไฮโซไฮเทคทั้งหมดเนี่ยก็คือทำได้ทั้งหมดผ่านจอนี้เลย รวมถึง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย เวลาที่เราเสียบชาร์จมือถือนะคะ แอปต่างๆในมือถือของเราก็สามารถเอาขึ้นไปใช้บนรถได้แบบอัตโนมัติง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของจอคนขับก็เช่นกันค่ะ จะไม่ได้เป็นเข็มไมล์อีกแล้วนะคะ ที่เราเห็นเป็นเข็มเนี่ยจริงๆเป็นภาพจำลองที่เป็นดิจิตอลเราก็สามารถที่จะเลือกปรับฟังก์ชันต่างๆนะคะของตัวเขาเนี่ยได้แบบอย่างสะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกฟังก์ชันของ Navigation เอยหรือว่าใครที่ชอบ feeling ของความสปอร์ตนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกปรับนะคะหน้าจอให้เป็นธีมแบบสปอร์ตมากขึ้นนะคะ หรือให้ข้อมูลที่เราต้องการที่จะเลือกแบบนี้ ก็สามารถที่จะปรับได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็น Tiptronic ด้วยสำหรับใครที่ชอบ feeling ของการขับแบบเกียร์ธรรมดา ก็สามารถที่จะบวกลบเกียร์ได้นะคะ ในด้าน Entertainment ก็คือท็อปสุดแล้วนะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็น Top of the Line เพราะฉะนั้นออปชันก็คือมีครบจริงๆนะคะ ฟัง วิทยุนะคะ ออกเครื่องเสียง Burmester ฟังเพลงในมือถือของเราต่างๆ ผ่านเครื่องเสียง Burmester ได้แบบพอพริ้งมากๆนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ ที่เรียกได้ว่า ใช้ยังไงก็แทบไม่หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Parking Pilot รถสามารถหาที่จอดเองนะคะ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ วัดขนาดที่จอด เลี้ยวเข้าจอดนะคะ แล้วก็วัดหักเลี้ยวซ้ายขวาเบรกคันเร่งเองหมดเลยได้เลยนะคะสำหรับตัวฟังก์ชัน Parking Pilot นั่นเอง เรียกได้ว่าซื้อรถคันเดียวเหมือนกับได้แบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ AI อีกเครื่องหนึ่งอะค่ะ ที่ช่วยให้เราสามารถขับรถได้อย่างสะดวกสบายมากๆอ่ะ ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ อวดเลขไมล์สักนิดนึงค่ะ 18,900 ไม่ใช่ 900 นะ 9 กิโลทุกคน ฟึบ นี่ 18009 ใครยังไม่มีเลขเด็ดสำหรับงวดนี้ สามารถที่จะเลือกเลขนี้ได้นะคะ เรียกว่าเป็นเลขที่สวยมาก 18009 นะคะ สามารถที่จะมาดูมาจับจองขับกลับบ้านได้เลยนะ ด้วยเลขไมล์เพียงแค่เท่านี้ ประหยัดไปล้านกว่าบาทแล้วนะคะดูด้านหน้าเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปนั่งดูข้างหลังกันบ้างค่ะว่ากว้างขวางสบายขนาดไหนนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีที่นั่งที่กว้างใหญ่สบายมากๆ Legroom เหลือเฟือ Headroom สบาย โดยเฉพาะเป็นหลังคาแก้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไปอีกประมาณ 5 เซนนะคะ ท่านไหนที่ตัวสูงก็คือชิลมากๆ นอกจากนั้นนั่งข้างหลังนะคะยังมีม่านข้างประตูหลังแบบนี้ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าค่ะ ซึ่งคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยก็สามารถเอื้อมไปกดเองได้ หรือว่าจะให้คนขับเนี่ยช่วยกดให้เราก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นม่านขึ้นมาแบบอัตโนมัติง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็อย่างที่เล่าไปว่าพอเราปลดสลักทางด้านหลังแล้วนะคะ เราสามารถที่จะพับเบาะที่นั่งลงมานะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถพับฝั่งหนึ่งพับ2ฝั่งนะคะแบบ 40-60 แล้วก็นั่งคู่กับสัมภาระไปได้เลย หรือว่าวันไหนที่อยากใส่สัมภาระเยอะๆ ก็คือพับหมดทั้ง2ตอนแล้วก็ใส่ยาวๆมาเลยก็ได้นะคะ เรียกได้ว่า work มากๆเลยทั้งความหรูหรา ทั้งออปชั่นที่แบบเต็มอลังการนะคะ ทั้งเครื่องยนต์ diesel ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ดูแลรักษาง่ายอีกต่างหาก เรียกว่าครบสวยจบทุกมิตินะคะ 2,490,000 บาทเท่านั้นค่ะ ติดต่อหาเราได้เลยนะคะที่ 092 924 5641 นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall หรือคลิกลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เข้า Line Open Chat ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรามีกลุ่ม Line Open Chat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด สแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ หรือกดลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยเน่งและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ วันนี้เน่งนะคะธีดาวังนำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว ใครอยากไปติดตาม Facebook Page แล้วก็ IG ส่วนตัวของเน้งก็สามารถที่จะกดได้นะคะ ในนั้นก็จะมีพาไปกินไปเที่ยวด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ